สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับอย่างหลอนกันอีกแล้ว อี พี นี้ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ กับเรื่องเล่าหลอนๆ แต่ว่าจะย้อนไปเล่าในช่วงของสมัยที่ผมยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ช่วงมหาวิทยาลัย หลายคนเนี่ยก็อาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานที่พักเพื่อที่จะไปมหาวิทยาลัยที่ตัวเองเนี่ยต้องการเรียนนะครับ ก็เลยจะต้องไปเช่าหอพักห้องพักอยู่ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับที่เป็นเด็กต่างจังหวัด Entrance ในช่วงสมัยนั้นมี Entrance นะคุณผู้ฟัง ก็ Entrance ติดมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับในภาคใต้ ก็มีโอกาสไปเรียนเลยต้องตัดสินใจเช่าหอพักใกล้กับมหาวิทยาลัย ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าชีวิตครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ ถึงค่อนข้างยากจนด้วยซ้ำ ก็เลยต้องเช่าหอพักซึ่งเป็นหอพักที่ราคาถูก เดือนละประมาณแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ อาศัยอยู่เพียงคนเดียว อธิบายลักษณะหอพักให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อน คุณผู้ฟังอาจจะนึกภาพออกนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้น สี่ ชั้นนะฮะ ชั้นที่สี่นี่จะเป็นดาดฟ้า ก็เป็นอาคารพาณิชย์สูง สี่ ชั้น ซึ่งก็เขาก็จะซอยซอยซอยเป็นห้องห้องนะคุณผู้ฟัง เพื่อที่จะให้กั้นเป็นห้องให้ให้ให้นักศึกษาเนี่ยได้เช่านะครับ ผมก็ไปเช่าห้องผมเนี่ยจำได้ว่าอยู่ติดระเบียงเลย เป็นห้องเดียวที่มีระเบียงนะครับ ก็คือติดทางฝั่งด้านหน้า จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องซอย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 ไปด้านหลังถัดๆกัน ซึ่งห้องเนี่ยก็จะมีชั้นละประมาณสัก ห้าถึงหก ห้องนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำรวม มีห้องน้ำเพียงสองห้องต่อหนึ่งชั้น ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน ผมต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่า ห้องที่ผมได้มาอยู่เนี่ย เป็นห้องที่รุ่นพี่ในคณะเคยอยู่มาก่อน แล้วเขาย้ายออก เขาก็เลยแนะนำว่า เอ้ย ไปหอพักนี้สิ ไปที่พักนี้สิ ราคาไม่แพงนะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยด้วย คือมันใกล้ใกล้จริงๆนะครับ คุณผู้ฟังก็คือเพียงแค่แบบห่างประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตรเองจากประตูมหาวิทยาลัย ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่นี่ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างปกตินะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรมากมาย หรือว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ แต่ถามว่าเชื่อไหมเนี่ย เชื่อ เชื่ออย่างเต็มหัวใจ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับกลัวนะคุณผู้ฟัง ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยรุ่นพี่ในคณะเขาก็พูดแซวกันพูดเล่นๆบอกว่าเฮ้ยเอ็งมาอยู่ห้องนี้เนี่ยระวังเจอกับผีผู้หญิงนะ เขาชอบหัวเราะชอบร้องไห้ไอ้เราเนี่ยก็คิดว่าเขาอำเล่นก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ไปสนใจอะไรก็ย้ายเข้าไปอยู่เหมือนเดิมนะครับ สักประมาณช่วง สามถึงสี่ เดือนหลังจากที่ผมเข้าย้ายอยู่เนี่ยห้องข้างๆของผมเนี่ยคุณผู้ฟัง ห้องข้างๆเนี่ยก็จะมีคนสลับสับเปลี่ยนย้ายเข้ามาอยู่ย้ายออกบ้างส่วนมากก็เป็นนักศึกษาหรือว่าจะเป็นคนทำงานก็มีแต่เวลาเราสังเกตเนี่ยเราเราจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมแต่ละคนถึงอยู่ไม่ยาวอยู่ไม่นาน สองอาทิตย์ก็ย้ายออกอาทิตย์หนึ่งก็ย้ายออก แต่ด้วยความที่เราก็เรียนหนักด้วยช่วงนั้นคุณผู้ฟังเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่ ผมไม่คาดคิดเนี่ย มันก็เกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะสำหรับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตน วันนั้นเนี่ย ประมาณสักสองทุ่ม ผมตั้งใจที่จะออกไปซื้อหาอะไรรับประทาน ก็ กำลังจัดแจงเก็บข้าวเก็บของเพื่อที่จะเตรียมลงไปด้านล่างนะครับ ซึ่งหอพักเนี่ยไม่มีลิฟต์นะคุณผู้ฟังก็ต้องลงบันได เราก็จัดแจงเปิดประตูห้องนะฮะ อยากอธิบายภาพว่าประตูห้องเนี่ย เป็นประตูที่เปิดออกไปด้านนอกไม่ได้เปิดออกจากด้านใน ผมก็ต้องเปิดออกจากด้านนอก ซึ่งพื้นที่ระหว่างห้อง และทางเดินเนี่ยมันค่อนข้างแคบคุณผู้ฟัง มันเดินสวนกันไม่ได้มันเดินผ่านได้แค่คนเดียวนะฮะ ผมก็ กำลังเปิดห้องก็เปิดออกไป เราก็ปิดห้องมาเพื่อที่จะเตรียมล็อกกุญแจพอเราจะล็อกกุญแจเนี่ย สายตาเราเนี่ย สายตาที่เรามองไปเนี่ยเราเห็นแล้วว่า ประตู อีกห้องเนี่ยซึ่งเป็นห้องข้างๆของเราเนี่ย มัน หมุนลูกบิด เหมือนคนกำลังจะเปิดออกมา ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังถ้านึกภาพนะว่าถ้าหากมันเป็น เอ่อลมพัดหรือว่าประตูมันไม่ได้ล็อกอยู่ก่อนเนี่ยมันก็ ไม่มีการหมุน แต่ภาพที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยก็คือลูกบิดมันหมุนแกรก หมุนออกมา แล้วก็เปิด ไอ้ใจเราเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้หรอกนะฮะว่า ข้างในห้องนั้นเนี่ยมันมีคนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนสลับสับเปลี่ยนกันไป ใจเรานี่ก็คิดบวกไว้ก่อนว่าเฮ้ย มัน มีคนอยู่แน่เลย เพราะฉะนั้นด้วยทางเดินที่มันแคบคุณผู้ฟังเราก็ต้องยืนรอเพื่อที่จะให้ห้องที่เขาอยู่ใกล้บันไดเนี่ยเขาลงไปก่อน ประตูมันก็เปิดอ้าเต็มทางเดินเนี่ยคุณผู้ฟัง ผมก็ยืนรอ ก็ล็อกกุญแจไปช้าๆแต่ก็ยืนรอว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบ ไม่มีเสียงอะไรเลย เราก็ยืนรอประมาณสัก สองถึงสาม นาทีคุณผู้ฟังก็เอะใจละ ก็เลย เปิดประตูบานนั้นเนี่ยชะโงกหน้าไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือห้องมืดตึ๊ดตือเลย ไม่มีใครอยู่ ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่คิดอะไรนะแล้วก็ยังไม่กลัวด้วยคุณผู้ฟัง หรือว่าเราอาจจะยังไม่คิดว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ใจไม่รู้คิดอะไรเปิดประตูเข้าไป แล้วก็เข้าไปในห้องนั้นน่ะทั้งๆที่เป็นเป็นความมืดอะคุณผู้ฟัง แถมไปเปิดตู้เสื้อผ้าเขาด้วยนะ ซึ่งปรากฏว่ามันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เท่านั้นแหละคุณผู้ฟัง นาทีที่เราเปิดตู้เสื้อผ้าและอยู่ในห้องด้วยความมืดเหมือนทุกอย่างมันรีเพลย์หรือว่ารีรันเนี่ย ให้สมองเราสั่งการว่าเฮ้ยเราต้องกลัว เพราะว่าคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าภาพ ที่ผมเปิดประตูออกมาและลูกบิด มันบิดออกมาภาพที่ผมเห็นกับสองตาเนี่ยมันย้อนกลับมาตรงนั้นน่ะ ภาพทุกภาพตีกลับมาอย่างรวดเร็วคุณผู้ฟัง ผมช็อกมากนะฮะ ด้วยระยะเวลาเพียงสั้นๆช็อกมากยืนนิ่งอยู่ประมาณสิบวินาที ก้าวขาไม่ออกเลยเหงื่อไหลเหงื่อแตกเต็มตัว จากนั้นตัดสินใจวิ่งลงไปด้านล่างให้เร็วที่สุด ผมตั้งสติอยู่นานครับด้านล่าง จนโทรหาเพื่อนสนิทแล้วก็ร้องไห้ เพื่อนก็ปลอบใจ แล้วก็ชวนไปที่ห้องเพื่อน ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟัง ผมโทรศัพท์ไปหาเจ้าของหอพักบอกว่าให้รีบขึ้นไปดูว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ผมเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอให้เขาฟังด้วยนะฮะ แล้วก็รบกวนเขาว่าถ้าหากไม่มีคนอยู่เนี่ยคุณควรเอาแม่กุญแจมาล็อก เพื่อที่จะไม่ให้ใครเปิดได้ ซึ่งผมก็ไม่ได้โยงว่าเฮ้ยมันมีสิ่งเหลือเชื่อหรือว่ามีผีหรอกนะฮะแต่ว่าความกลัวของเราอะ คืนนั้นผม คิดหนักเลยคุณผู้ฟัง จนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนว่าเราเนี่ยจะกลับไปห้องนั้นดีหรือเปล่า เพราะอะไรเราต้องผ่านห้องนั้นน่ะเมื่อเราไปกลับไปที่ห้องเรา แต่ที่สำคัญคือเราไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยเรานอนที่ไหนไม่ได้ ของใช้ต่างๆเนี่ยเราก็อยู่ในห้อง สุดท้ายผมรวบรวมความใจกล้าคุณผู้ฟัง คิดซะว่าเอาเถอะ ถึงไหนถึงกันแล้ว ถ้าจะทำอะไรเราก็ทำ ผมก็ตัดสินใจขึ้นไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม โดยที่คิดคืนนั้นเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะฮะ ก็คิดวนไปวนมาแต่โชคดีที่ทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาเอาแม่กุญแจมาล็อกห้องนั้นแล้ว ท้ายที่สุด ผมกลับไปถามรุ่นพี่ ที่เล่าผมเรื่องนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เขาเล่าผมและผมคิดว่าเขาล้อเล่นเนี่ยเขาบอกว่าที่ห้องนั้นเนี่ย เคยมีนักศึกษาผู้หญิงผูกคอเสียชีวิต แต่เขาไม่กล้าบอกผม เพราะกลัวที่จะผมผมเนี่ยจะไม่อยู่และเขาคิดว่าเอ้ยอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายมันก็มีนะ ผมโชคดีอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เจออะไรมากกว่านั้น ซึ่งถ้าหากเจออะไรมากกว่านั้น ก็คงจะเสียสติไปแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เอามาถ่ายทอดกันนะฮะ ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกัน อาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย แต่ว่าเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้น ห้องนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคุณผู้ฟัง ยังอยู่ยังเปิดให้นักศึกษาได้เช่าอยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วล่ะ เพราะมันผ่านมาประมาณสิบปีแล้วนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มาถ่ายทอดกันในอย่างหลอนนะครับ อี พี นี้ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ กดแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ